โอ้โหมีรถแบบนี้ด้วยอย่างเท่เลยอะโอ้โหสาวเล่าทีเวาหขหงไทยเหยียดไทยเคยเห็นบอถนนมูบานในไทยนี่เลยขอซรีวิวให้เจ้าเบิงเดอคันบเคยเห็นกระไดนี่อันนี้คือถนนในมู่บ้านซื่อๆได้นี่ทั้งสี่บานกับโบทึงหอดอ,อประมาณลอยลังค่าเฮื่อน ลอยกว่าลัางค่าเพื่อนเองแต่มหมู่บ้านเพื่อนสะอาดสะอ้างเบิ่งเอาเนี่ยแหละกรแต่ก่นเนาะมันกะสิเป็นค้องเพื่อนบอกว่ามันกะสิเป็นค้องเนาะแต่ว่าเดียวนี้เพื่อนพัฒนาเบิดแล้วเฮ็นถนนทนทางสูงขืนนี่เนาะแหลก็มีต้นหมอกต้นไม้ตกแต่งอย่างสวยงามเบิ่งเอาเด้อบบไดอวดเด้อบบไดอวดอวดัดก็บ่ได อุ้ยแต่อยากให้เบึง้งอยากให้เพื่นเบึ้งเนาะว่ามันเป็นจังไดแล้วเฮาบุควรสีบอเนาะอันนี้เลยจ้ารถล,ลากกับไปมาสะดวกสบายอันนี้คือบรรยากาศอ้าฮสวัสดีค่ะบรรยากาศสวงทุ่มนึงเดอ้อสีบอกให้ ยังงามขนาดนี้เนาะขั้นโบเมนชูงทุ่มหนึง่งนีสีขนาดใดนี่เลยเดี๋ยวสีหายเบิ่งเนาะนี่นิดเดีวยวๆเด้อจ้านี่เลยเห็นบอแต่ก่อนหันบอลน,นี่หันมันสีเป็นแบบว่าผื่นปูนแล้วก็ตำเนาะมันก็คลายมันคล้องนั่นแหละคล้องหรือว่าเสียอ่ะบอกง่ายๆก็คืออาจสิเปียบเทียบมันกับเพิ่นนวาวาสลัม แต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นพัฒนาเนทาพันธุ์ถนนทนทางอย่างสวยงามนี่เวยใช้เบิงเนาะความสะดวกสบายเป็นโมบานจัดสรรชิตสิว้ไงกับโบไยงยเนาะธรรมดาประมัน่นลอยลังค่าเฮื่อนนี่ล่ะหรือว่าลอยหลัง หรือว่ามีบ้านประมาณลอยกว่าหลังเนี่ยถ้าจำบ๊บพิษเนาะถาว่าพิษกับต้องข้อโทษข้อไพ่แต่กระสิเล่าๆประมาณนี่ล่ะนี่เลยจ้ะเห็นบ่เห็นว่า,วาขี่รถถีบกะหรือว่าปั่นจักรยานเนาะกับบมีขี้ดินขี้โคนติดเฮ้ยอันนี้คือบริวารพาดพิงถึงบุคคลไดเดอร์ แต่แข็งอยากให้เบิ้งซื้อ,อเนาะมันในความเป็นจริงเดียวขอยสิบห้าเพิ่นไปเบิ้งเนาะเดี๋ยวสิบห้าไปเบิ้งเด้อเบิ้งอันนั้นเห็นบอแต่เราหนาบานเนอก็สิมีทั้งขยะทั้งขี่เหงื่อก็มีคนมะเอาเก็บขยะเก็บขี่เหยื่อเก็บขยะเนาะอาทิตย์หนึ่งก็ต้องสองสามครั้งเด้อจ้าเห็นบ่ เบิง่งให้มันทัวถึงเด้อทั้งที่โบแมนในกรุงเทพมหาคนครได้เนี่ยก็เป็นต่างจังหวัดเนาะเพราะว่าไม่ใช่จังหวัดกรุงเทพแต่เป็นต่างจังหวัดกาจับุถึงขันว่าต่างจังหวัดแบบด้วยตรงเนาะก็เป็นต่างจังหวัดเพราะว่าไม่ใช่จังหวัดกรุงเทพมหาคนครนั่นเองยังขนาดนี้เนาะเราอย่าไปเว้าใเห็นคนอื่นเลย จงอย่าไปดูถูกดูแค้นคนอื่นเลยจ้านี่เลยเป็นบ่อทั้งขยะทั้งขี้เหงอเนาะเพื่อน็มีไหวเป็นระเบียบเรียบร้อยและที่สำคัญให้เพื่อนสังเกตเบื้องดีๆว่าบ้านเพื่อนต้นใหม่ตลอดเนี่ยตลอดทางมีต้นไม้ข้างทางเยอะแยะมากแต่ว่า คือบบมีใบไม้หลวงลนลงมาและเลนละนาดคือบบมีขีเงื้อหรือว่าขยะอ่ะและเนละนาดเหมือนทีเพนเบานอกว่าในข้องหรือวันในสลัม่มยัางต่างๆมีแต่ขีเงื้อมีแต่ขยะเนาหมิ้นต่างๆละนาดแต่อันนี้คือทั้งทีแบบอ่ามันบบแมนทีเฉพาะคนร้ายแต่อันนี้เบื้องเตี้ยเนี่ยคือขยะนะทุกคนถังขยะเนาะอันนี้คือเป็น ภาพบรรยากาศช่วงหนึ่งทุ่มนะคะการไปมากะเส้นทางจราจรกะซิมีลูกซ้อนสี่บอใหายเบิงเบิดทุกยิงทุกอย่างเนาะเนี่ยเลยให้เห็นชัดเจนเนี่ยให้บอนี่เลยเห็นชัดเจนบอแลคะค่ะเบิงเอาเด้อคะ่ะเนี่ยกะซิมีเนาะเนี่ยสวนน้ามีอย่างต่างๆหน้ามีอ่าสนาม เด็กหน่อยเด็กเล็กเห่นทั้งทีเป็นแคมโมบา้านซ,ซื่อเนาะแต่ว่ายังมีสนามเล็กเหร่นหอยเด่นมีคล้องเห่นมีเครื่องออกกาลังกายทั้งทีโบเมนฟิตนิหรือว่าที่ออกกําลังกายนั่นเองเนาะก็ยังมีทีให้ออกกาลังกายโดยทีโบตองเสียเง,งินสักบาทคล้องเห่นน้าพุน้าผุน้ายางกระซาหมาได้ยางชมยางยังโดยทีเหาโบตองเสียเง,งินสักบาทบอกว่าจะเป็นอ่า ลูกบ้านหรือว่านายบ้านหรือว่าคนในหมู่บ้านนี้สามารถที่จะเขามาลินเขามาออกกําลังกายได้ฟรีนะคะทุกคนเบิ่งเนาะว่าความสะดวกสบายของบ้านเพื่อนขนาดใดนี่เด้อเนาะอันนี้ก็คือว่าจากใจจริงและที่สําคัญเพื่อนบบยอมหายมาหรือว่าสุนัขมาอ่ขี่หรือว่ามะอื้อเล็ดลาดนะคะก็จะห้ามนําสุนัขก,กลับมาผู้ใดที่มีมา้าผู้ใดที่มีสุนัขก,กะ พาออกกาลังกายได้แต่ว่าเวลาที่ม้าอึอหรือว่าม้าอ่ะขี่น้องทุกคนเพื่อนกาสิไฮเก็บยังเป็นระเบียบเรียบร้อยและที่สําคัญจุดที่เป็นสนามเด็กเล่นเนาะนั่นเลยทุกคนก็คือตรงที่สมโมสรเพื่อนกาจะโบให้ยมา้าเขาไปยางเขาไปขี่แล้วก็บอใหาย้นนะ่ะปั่นจักรยานด้านในนะคะเราก็จะปั่นแค่ด้านนอกเด้อจ๋าเด้อเนาะเบิ่งเอาว่าเพื่อนอํานวยความสะดวกและการนํามาซึ่งความสะอาด โดยแท่เลยเบิ่งเอาเด้อจ้าเนี่ยทั้งที่มีจักระจันแมงอีหองเนาะมีต้นหมอกตอนยอย้นไม้ยางล้วงหลายนี่เลยนะคะนี่การไปการมาก,การสัญจรชะลอแล้วก็จะบอกเขาว่าเลี้ยวอันนั้นก็คือหนึ่งทางแล้วก็เลี้ยวไปกลับมาเห็นบอคะ่ะเนี่ยเนาะ อันนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศสวงถุ่มกลัวๆแล้วยังสวยงามขนาดนี้เนาะถ้ายามกางเว้นนี่สิขนาดใดก็อยากให้เพิ่นเบิ้งเนาะให้เพิ่นเบิงเ้งที่คนที่มากกว่าเหายเนาะนี่เลยค่ะอันนี้นะคะก็จะมีที่ให้อาหารปลามีชิงชา้ามีอะไรเดี๋ยวอาจจะพาไปเบิ้งชิงชา้าเนาะจ้กหรือว่าที่ออกกําลังกายนั่นเองโดยที่แบบว่าบ่จําเป็นต่องแบบว่าไม่ไพ่แบบวา่าเสียเงินเสียค่ำโบจ,ำจะเป็นอ่ะ ลูกบาทหรือว่าเจ้านายลูกน้องเจ้านายหรือว่าคนทั้งอื่นยังกระแดวแต่นะพี่น้องนะคะก็คือไม่มีการเสียเงินบบมีการเสียเงินบบมีการเก็บเงินเก็บยั้งก็คือไฮดินฟรีเนาะนี่เลยเสียงสําคัญเป็นยังถนนหน,นทางคือสะอาดเพราะว่าเผื่อก็จะมีคนเก็บกวาดขยะยางสะอาดสะอางนะคะนี่เลยมีน้องหมามาเดินเล่นด้วยโอ้ยน้องหมาก็ได้ น้องหมาก็ได้ไปนี่เลยไปเดี๋ยวขออนุญาตพาไปเบิ่งก่อนเนาะพาไปเบิ่งสนามเด็กเล่นหน่อยหนึ่งเนาะเป็นจเดีหูว่ามันเป็นจังไดเนาะความงามสะดวกสบายเบิ่งแน่เส้นทางในหมู่บ้านแค่เส้นทางในหมู่บ้านยังไงและก็สะอาดขนาดนี้เนาะ แค่เส้นทางในมูบานยังใหญ่และสะอาดขนาดในเบื้องเอาูนี่เด้อทุกคนกระซิมีเครื่องออกกําลังกายหายเห่าได้โห้นได้ออกกําลังกายนอยืดเส้นยืดสายมีที่ปีนป่ายยังต่างๆนานานะคะทุกคนนี่เลยเห็นไหมคะและที่สําคัญก็คือห้ามเล่นเตะพุทบอลเพราะว่าคนหรือว่าเด็กหน่อยที่มายางน้องมันก็จะโมสะดวกสบายนั่นเองนะคะนี่เลยมีชิงช้า ก็ต้องขอโทษขออภยนะัยเนาะภ่พมันบระดนะคะทุกคนเพราะว่ากลางคืนเนาะมันก็นเมินเหมิดเน่ยเป็นเวลาทุ่มกว่าแล้วทุ่มเป็นเวลาถุ่มเคง่งหรือว่าเวลาเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองภาษาลาวเสืเอ่อนว่าเจ็ดโมงเคิงเนาะภาษาไทยเสืเอ่อนว่าถุ่มเคงิงเจ็ดโมงแรงโมเป็นเจ็ดโมงเสาเนาะเจ็ดโมงแรงก็คือประมาณหนึ่งทุ่มนี่เลยจะไป แล้วเราก็ไปกันระบาดนี้พี่น้องเดี๋ยวสิออกไปน้ํามูบาในเบิงงลด้วยจ้าเป็นเบิงคักๆเลยจ้าไปนะคะเบิงคลิปนี้ถึงใจคลิปนี้กาฝฟกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครเพื่อเป็นกำลังแหงใจให้แน่ด้วจ้าขอบคุณหลายๆขอบใจหลายๆด้วจ้า ไม่มายืนตรงนี้อ่ะเดี๋ยวรถก็เฉียวก็ชนโอ้ยไปไปเลยจ้านี่นะจ้าเราก็ออกมาแล้วจ้าเห็นบอ่อขนาดหนาหมู่บ้านชื่อถนนคนทางกันยังสะดวกขนาดนี้สวยงามนี่เลย สีคันกนี่เลยน,นี่เดิดจเนจ้าเอ้าเนี่ความสะดวกสบายออกมาจากหนามูบ้านก็นซิมีคลองกินคลองขายมีร้านสะดวกซื้อครบทุกอย่างเลยอ๋อจะจอดไหนราคาที่นี่เนี่ยเนาะนี่เลย โอ้โหมีรถแบบนี้ด้วยอย่างเท่เลยอะ่ะโอ้โหโอ้เมก้ดอย่างเท่เลยเฮ้ยรถเข้าไปไหนกันน่ะทำไมคันใหญ่มากเลยนี่นะคะตามถนนกับพี่เขาก่อนการไปการมาสะดวกสบายมีของกินของใช้มีเลยมีร้านขายของกินมีร้านขายยามีร้าน แว่นตามีร้านสะดวกซื้อครบนี่ละจ้าทั้งที่เป็นหมบานกับบริเง,ง่าแต่ว่าสะดวกสบายเบิร์เดี๋ยวเราจะเขาร้าน20บาทต่อบันนี่เลยจ้าเขาร้าน20บาทกันเด้อจ้าเดอ้อโอเคนะคะอีพีนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อจ้าผิดพลาดประกันใดก็ต้องขอโทษขอภยัยอันนี้คือทุกอย่าง20บบาทหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่คงไม่ใช่ละมั้ง อันเล็กน่าจะประมาณ20บาทแล้วก็มี15บาทเนาะประกานะคะทุกคนเนี่ยจ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้ก็เป็นกำลัง,งใจแพื่วานัมเดจ้าเดี๋ยวค่อยไปซื้อข้างในก่อน